พอจะมาบ่อื่นพอดีโทษพอสร้างมา ไปบ่ ว้ายเตี้ยเอ้ย
มันลื่น เป็นลมเป็นแรงแล้วบัดนี้
เออ ไปว่าแล้วมาสิเฮ็ดให้ว่าย่านมาตัวบ่
ได้ยิน ยันตัวนี่แหละบ่เห็นเห็นให้
บัดนี้เฮ็ดจังไดจังเชื่อบัดนี้
เชื่อแล้วได้ยินก็จะว่า
นี่ก็จะว่าว่าแนวใด
แต่ว่าสิเฮ็ดเฮือนให้
เออแต่ฮู้
สิถูกแล้วเขาว่า
เจ้าฮู้ว่าชุมเฮาแก่มาบ่เจ้าจากมานี่ ให้ไปบอกเจ้า
คนในบ้าน
คนในบ้านบอกว่าอะไร
แต่ว่าเบิ่งจะได้ก็ได้เฮือนใหม่แล้ว
ตะกี้ว่าว่าสิเฮ็ดซื่อๆแต่บ่ได้ทันได้เห็นเนาะ
เราบ่ทันเห็น
เออบัดนี้
ได้ยินแต่หมู่ว่าบ่อึดดอกจะน่าจะเจ้าก็ได้อยู่เฮือนใหม่อ้าวไปอยู่ใช่
อืม
อ้าวเราสิเฮ็ดให้จะถูกเด้อว่าเราเฮ็ดให้
แล้ววันนี้หันที่บ่มานั่นบ่เชื่อ
เออ
บ่เชื่อแล้ว
เออ
อืม ว่าสิเอาตู้ไหม
บ่ได้ใหญ่เออใหญ่น้อยก็บ่ติดอก
ก่อนน่ะอยู่ได้เนาะ
ขอให้มีอยู่
ก็เลยมาอยู่ในฝนบ่ตกเลยยา
ขอได้อยู่เนาะ
เปิดภาพมาวันนี้ให้พี่น้องกันเนาะหมาปลา โดยกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปลาลุงเนาะเบิดสุสุสุคน กะยินดีต้อนรับช่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย มาพบพ่อได้มื้อนี้เนาะทางเฮากับพี่พ่อพี่น้องเอ้ยเข้ามาทาง บ้านของน้องแตวเนาะ โดยมาทางบ้านของน้องแตวคือเก่า พอดีเฮาสิขนเครื่องตัวที่มั่งเมื่อวานนี่ยังไปบ่เบิดเนาะ พอดีค่ำก่อนเมื่อวานนี่พ่อพี่น้องเอ้ย ทางบ่ไรกับบ่ทองมีเพิ่นกับเมื่อยเนาะเรียกว่าเป็นมื้ออื่นก็ได้เพิ่นนะ เฮ้ยมื้อนี้สิเข้ามาขนส่วนที่เดือไปพ่อพี่น้องเอ้ยเอาไปไว้กาเกียมไว้เนาะ ไปไว้พุ่นแหละพอดีวันเสาร์ก็จะได้ให้ทาง พ่อน้องแตวเข้ามาแล้วก็โทรหาทางพ่อสร้างเข้ามาว่าเฮ็ดหม่องใดจุดใดหันหน้าทางใด เนาะเฮาก็สิได้ฮู้พ่อแม่พี่น้องเลย ถ้าว่าพ่อน้องแตวบ่มาเฮาก็ บ่กล้าได้เนาะต้องโทร ถ้าพ่อน้องแตวเข้ามาแหละจังโทรหาพ่อสร้างเราขี่รถเข้ามาเขาเดียวนึงแล้วก็ มาถามเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเลย ว่าเราสิหันหน้าทางใดหันข้างมาทางใดเนาะ โดยกับบัดนี้มาทางเฮือนของน้องสาวคือเก่า โอ้สองสาวนี่ไปหาอย่างเด้ สบายดีเด้อเนาะโดยไปสองสาวเวทถึกปั๊มบ่ เอ้าเห็นบ่น้องแต๋วก็บ่เห็น
อยู่พุ่น
อยู่ที่เก้าพุ
ทางปลาอยู่พุ่นละ
โอ้
กับบ่ได้
ไป ไปแต่เช้าอีดีซะเดี๋ยวนี้ โดยโดยเราไปพุ่นก่อนสัน ทางป้าพุ่นบ่ตรงนี้เอ้ย ป้าป้าสป้า ไปเบิ่งก่อน
ไปพุ่นเลยป่ะ
ป้าไปได้จังมาเอารถไถบ่ไรมาแก้ป้า
อืม
ทางป้าอยู่พุ่นตั้งแต่เช้าพุ่นแล้วอ่ะ
โอ้
ไป ชมเราเราจะเฮ็ดให้พ่อไอ้ดี
เนาะ
ไปไป น่ะสาวเราเขาป้าเขาลงเราไปโคกก่อนหาเฮ็ดหาฮอน ทางผู้มีพระคุณน้องแต๋วเนาะ
อืม โอ้
อืม
มันถือของไปทั้งเธอนะ
เฮ้ย
ไปน่ะ ยกคุมนักโทษโทษซะ
ของหอยเนี่ย โอ้ไม่ตู้ถือวิทยุไปอีกแล้ว พังมาได้อีกแล้วบ่
หัวใจหัวใจ ศิลปินนี่เนาะ
เบิ่งข่าวนะก่อน สบายดีไหมตู้ ไปใช้
ไปดี ไปพุ่น
ไปใช้ไปพุ่น
ไปไปกันนี่
โอ้ไก่บ่
พุ่นละบอลเจ้าเฮ็ดเฮือนพุ่นละ
มันพังบ่ได้อีกแล้ว
โอ้ พังมาได้เด้อบ่
มันบ่ละเงินหั่น
โอ้ยมันไม่ได้ยินอีกแล้ว เพลงแล้ว
แม่นบัดทานบ่
ทานเบิดประจัก
ยังทานนั่นยังดังอยู่
อืม
ฮะมันมันมันบ่ดังมีแต่ไผเออเอออยู่
<laughs> ใจศิลปินนะดิเนาะ
คือคนเกิดนี่
มันขายยังค่ะนะ ขายยัง
ไข่กบ
โอ้
เนี่ยอยู่ ก็
กบ
เนี่ยนี่เฮ็ดได้หมดว่าจะผักนำ
อืม
ลูกไผ่ ห้าสิบ
กบเนาะโดยโดยไปสั้นเนาะไปไหนเพิ่นก่อน
ห้าสิบ
โดยโดยใจศิลปินบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายผลหน่อยเอ้ย ใจศิลปินนี่เราไปชอบอยู่ไหนนี่เราอ่ะ
ใช่
อืม เอาวิทยุไปชอบฟังบ่ได้อีกแล้ว เนาะ อ่ะไปพี่น้องเลยอันนี้กะมันสิขายกระต้มขนม ปลูกน้อยเนาะ
อืม
บ่น้อยปานใดได้เนาะใหญ่เติบ
โอ้
อืมป่ะป่ะ
เดี๋ยวแล้วถ่ายนักเรียน
อืม เหมาะเลยเลยเนาะ
มาเลย
ป่ะบานนี้ไปพ่อกันอยู่พุ่นเด้อปลาลุงเอ้ยบานนี้เนาะ ป่ะบานนี้เนาะ อืม ผู้เฒ่าระยานได้ มาเคลียร์พี่ก่อนได้เนาะ
เนี่ย
อ๋อ เด้เรามาอะไรทั้งแม่น้องเตียวนะ
เออก็ก็ว่าอยู่ส่งพ่อเราได้อันนี้จะว่ามาเลยปะจ๊ะ
ไปจอดพุ่นบ่
ฮะ
เด้เรานั่งอยู่บ่ไรน่ะ
พอแล้วนะ
บ่แม่
อ่า
น่ะ
อืม
อ๋อ
เด้เราก็
มางัดตะปูพี่ เนาะ โอ้โธ่ ว่าไผว่าเราบ่อยากไล่เนาะ
เนาะ
คนทางเพิ่นเฮ็ดให้ทันทีบ่อยากไล่ก็บ่เป็นคนแล้วเพิ่นว่าเนาะ
โอ้
เราก็ว่าเป็นผู้ใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมไปไป บาดนี่ พอดีไปบ่เห็นเพิ่นรถได้มาตามมาพี่ อ่าโต มัง งามมังมุดบ่เฮามีเอ้ย ฮะ มาแต่เช้าแท้ดิ พอสิใช้ อ่า มา เคลียร์ที่ โอ้บริเวณไหนตาตะลน สบายดีเด้อแม่เด้อ
ไปนี่
โดยมาผู้เดียววะ
พอดีอะไร มาอื่นก็ ประตูที่สิมา
มามาทั้งสองแล้วบืนนี่ เนาะ
มาเมื่อไรล่ะบริพักมือวันอาทิตย์วันเสาร์
อืมเสาร์อาทิตย์พักเนาะ
เออ
เหยียบตะปูเลยเจ้าน่ะ
โดย
อืมเด้อ
ดีใจ
ให้แม่ใหญ่งัดเด้อเจ้าบ่เหยียบเด้อ
โอ้โหนี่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  ยังไงก็คือหัวอีกละ
อืม ติดเนาะเพิ่นกะ ไปช่วยแม่ใหญ่เพิ่น โอ้ เกียร์ที ทางนั้นไปใช้ฮัดหมวก
ถือตะปูอ่ะ
โอ้ย
เอาเดินเพียงเตี้ย
ไม่
สบายดีปะลุงแน่เมื่อเมื่อยก็ลืมสบายดี
โอ้ยสบายดี
แต่เตี้ยว่าเช่าเห็นบ่
เออ
มาพอดีถามทั้งนาสาวว่าไปเอ็นทางที่ไม่พูดคนนะ
ที่เก่าเลยและทางใหม่
แน่แน่แน่
เออ ที่ไม่ที่เก้าแต่เป็นที่ไม่แล้วบัดนี้นะ
เลย
ไม่เย็น
ไม่ไม่สลับเฮาอะ ยัง
โอ้นุ่งคือเย็น
นุ่ง นุ่งไรแล้วนั่นนะ ตอนนั้นขุดออกบ่ล่ะเนาะ ขุดออกบ่รักแล้วนะ
เด้อดึงบ่ได้
หืม
หมด
แน่น
หมด
อืม แน่เนาะ ก็
เล็กเล็กอันนั้นบ่ได้มาบ่อะไร แฉลง
บ่เอาคืนเขาละ
คืนไปละ
ขึ้นประตูได้
มางัดตะปูนี่ก็ขึ้นมาได้
อืม โดยสบายดีไปตู้
เอ้ยสบายดี
โดยไปตู้ใส่เนาะ
เออ
แดะ คอนนี่นะเขาหายังมาคุ้มนี่ใหม่มันก็ใหม่ได้นะตู้เนาะพอดีเกะกะเนาะ
คุมเมื่อวานแต่หยันลม คอยก็ได้คุมอยู่นี่
อืมเขาต้องเคลียร์ไป
ใส่เพื่อนกันนะ
ไกลเพื่อนไปตู้แน่เนาะต้องกลับไปพูด กิ่งไปพูด
หมด
ดึกก็หลอกแต่เฮ้ย
เจ้ายุทธสองมือบ่
อืม ช่างฝั่งคนเลิกพลามเด้ เนาะ อืม
ใส่ตีนเจ้าอยู่ดอกสิใส่
มาแต่จังง
เจ็ดโมง
เจ็ดโมง กินข้าวเช้าเราบ่มานะ
กินแล้ว
เย็นแล้ว
สั่งแล้วกินข้าวแล้วก็มา
ตูบเก่าเรายังไม่ได้มากเนาะ ตูบกันดาวที่ว่างเถยว่างบวกนะ
บ่กล้าว่างเลย
มันกล้าว่างแล้ววันนี้
ผุเลย
มันผุไปเลย
ไม่สองอันหันนัก
อืม อันนี้อีกทีอีกทีหนึ่งบ่เนาะ
เลย
ที่เจ้าหนึ่งบ่ ที่ของอันไม่ตู้ใช้เป็นแบ่งให้พอจะอยู่อยู่ในแถวนี้เนาะ ค่าค่าอะไร
ข้าวแป้น
ค่ารักนี่บ่
เลย
รักตัวนี้บ่
ตรีเสาเฮือน
ตัวนั้น
กกอันนี้
ก็คูณนี่
เลย
อ่า
กกคูนกกกระทิงฮะ กกย่าง
อืม โทรไม่ตู้
เพิ่นก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซา
เนาะ
เฮาเมื่อเพิ่นก็จัดการ เพราะว่าในเมื่อจนค่ำ
เออ ไม่ตู้ใส่คอนนี่เป็นยังไม่ตู้
ฮะ
ใส่คอนนี่เขาคุ้มคอนนี่
บ่แล้วยังให้พี่เจ้าโยงออกไปพุ่นขอนสีปกไว้ห้องน้ำ
โอ้ อืม
ห้องน้ำเล็กหน่อย
อยู่ไปพุ่นเนาะ
จุดยันว่ามันบ่ไหมมันดอกเลยมันเปียก
อืม
สิได้อยู่นะเบิ่งสิลองเบิ่ง เฮ้ยมันสิไหม
โอ้ต้องหลายคนแต่
เออ
บัดพุ่นบัดช่างเพิ่นมาเฮ็ดเวียกพุ่น
ออกไปพุ่นได้อยู่
อืม
มันไปกินหย่อนเนี่ย ตั้งแต่ค่อยวานพุ่น
อ้าววันนี้เปิดเพลงเต้นลงๆอยู่ทางไอ้ของเรามาหยังเราเปิดเพลงเอ้ยให้เรามอดอยู่
เป็นสิมาเล่นนี่แล้ว
เออ ผู้เฒ่าม่วนในดีบ้านนี่เนาะ
ม่วน ผู้เฒ่าเลี้ยงหลานม่วน
อืมเอาแล้วบาทนี่จักเสียงอีหยังเสียงแล้วบาทนี่จักเสียงเพลงเสียงกลองบาทนี่
หมดบัดนี้
อืม ไปเดี๋ยวเราเฮามั่งเตรียมใบเดี๋ยว เราจะเมื่อเอาตัวนั้นมา
หนู
เมื่อเอาตัวนั้นมาแล้วก็ พอจะมาผู้อื่นพอดีโทษพอสร้างมา ไปบ่ ไป เตี้ยเอ้ย
มันลื่น
เป็นลมเป็นแรงแล้วบัดนี้
เออ
ไปว่าไปว่าเออน่าอาจจะที่มายอซอย เอาจอยล่มแล้วเราเอาจอยล่ม
บ่ได้มันลื่น ไม่เกียนลื่น
เออ
ใจใจล่มบ่
เอาจอยล่มเอาจอยล่ม
เป็นหยังเป็นหยังได้เนี่ยเจ้าเป็นหยังสิใจ
อืม ในตู้ก็บ่ได้พักบ่ได้เช่าป่าลุงเลยแล้วก็ซอยตะกี้ย่านแต่ว่าเราบ่ให้มาอยู่เนาะ แล้ว
ฟ้าเดือกกะดินี่
นี่แหละ เป็นล่มหุ่มเลยกินนี่
<laughs>
<laughs> เตี้ย ได้ ฝั่งเลิกอยู่นี่เนาะ
เนาะต้อง
เรื่องมึงดินเบิ่งเรื่องมึงดินได้อะ
ฮึบ เมา
อืม พอบาทนี้
ต้องค้างปากเลย
อืม ได้แล้ว ตู้ก็ไม่ได้พักเนาะตู้เนาะ
ตอนนั้นว่าแม่ตู้ใจบ่ได้ยี่ดีเติบเด้
เนาะ
อืม
ตะกี้หันยันมาไม่ตู้บ่ให้มาอยู่แล้วยันมากลับเมื่อแต่บ่
เห็นพอว่าเช่นพอบังหำนี่พอคือเห็นแม่ตู้ได้กว่าลูกเอ้ย
อืม
เพื่อนไผก็ไปหมดแล้ว เพื่อนว่าเองเออเพื่อนแม่ตู้นี่ไปหมดเลยก็ไปละคนบ่มีผัว ไผสิเฮ็ด
อืม
เออ
เนาะ
ลูกก็เป็นอัมพาตเป็นลงเทือนหนึ่งเบ้อ
เสียใส่ก็บ่ได้เนาะผู้ชายอ่ะ
ใช้การยังมีแต่ค่ากิน้น้ำ
โอ ตอนนี้แม่ตู้น่ะอยากได้เฮือนครัวบ่
เออว่าใช้พ่อบังหำหันหัวยอก
เออ
ท่านลูกหลานเฮ็ดให้ก็ดีลูกเอ้ย
เฮ็ดก็บ่ได้มีหยังมีแต่ซื้อผักกระจาดมาเปลี่ยนให้เราเนาะก็ไม่
เออมันเฮ็ด เฮ็ดอยู่ดอกไม่เท่าเอ้ยมันว่า หากมันยากก็บ่มีเงินแล้ว
อืม
แม่น
ได้เฮือนครัวเราเฮือนครัวหมุนหมดเลยเราก็ กี่ไผก็ยันไม่ตู้บ่ให้มาอยู่เราบ่ไผเว้าเราว่า
อืม
เนาะ อืม
เพราะก็คิดไว้ก่อนเนาะ
คิดเผื่อไว้เนาะ ลูกไผซะนี่
นี่ฮัน
ลามีตู้บ่ ป้ามันดินหลายแต่มันก็อันนี้เรียกน้อยดินเฮ้ยมันมันแดงไฟ อืม ยังบาทนี่ <laughs> มีทั้งหมดลำเรื่องบาทนี่ เออ เออ เขาย่านเจ้าบ่มา
เป็นยังบ่มามาคือกันแล้ว บ่มีเฮือนมาบ่ได้แล้วอยู่บ้าน
อืม โดย
อยู่น้ำแล้ว
บ่มีเฮือนกับบ่มาได้เนาะ
อืม
มันมีเฮือนน่ะสิมาอยู่บ่บาทนี่
อยู่
ดีใจบ่
ดีใจแล้วนอนก็หลับละ
นอนก็รับตะกี้นอนบ่รับบ่
เลย นอนคึดนี่บ่มีบนอยู่
โอ้ บัดยามได้ยามกล้วยมาสิไปอยู่ไสสิบ่
คิดในนั้นล่ะปัญญามแรงหมู่เมื่อหมดแต่คิด เมื่อน้ำมุง
อืม บัดนี้ฮู้ข่าวว่าเพิ่นเชียดให้เราดีใจ
ดีใจแล้ว
เสาเขาก็ซื้อเพิ่มมีได้สองต้นนะเสาไปแกนนะ
ที่นี่ที่นี่เรามาเจ้าขายชาวอยู่
ไป
ฮะ คนในบ้านนี่แหละ
เจ้าเขาเสาแล้วเสาพ่อน่ะไมแต่อยากซื้ออย่างอื่นไม่ได้แต่เสาวัด พากระจาดได้เสา ตัวละพากระจาดตัวมันบ่มันบ่ดีเขาก็จะได้เปลี่ยนทำไมเราเลย
เราเราว่าเจ้าสิชื่อสาวเท่าไรเราว่าคอยได้ว่าสาวละสามพันขายบ่เขา
ว่าอะไรชอบครับ
เป้าอะไรเจ้าก็โพดเลย
แล้วว่าขึ้นอีกได้บ่อ่าสาวละห้าสิบครับว่า
แม่รับมาได้ป่ะ
อย่าแล้วเราอ่ะค่าน้ำมันก็ยังบ่พอเราอ่ะ
อีตักเลย
เออ
ตักเลยน่ะ
อืม
เอาเบิ่งต่อตักเลย
สาวหาซิบแล้วขายว่าสาวหาซิบอ่ะ
เราบ่ขายดอกสาวไม่แดงครับสลักแสนขึ้นไปพุ่นละ
เบิ่งที่อะไรในต่อ
ซื้อน้ำเมนสาวน้ำฝนกับสาวละแสนวานนี่นะ
โอ้ย
แล้วอันนี้ก็ได้นั่นแหละได้หกต้นอันนี้ก็
ง่ายป่ะ
แม่นมันใหญ่แบบว่าสามารถเฮ็ดเฮือนได้เลยอะ
โอ้ใหญ่ดีจ้ะ
อืม มีแต่เงินชื่อสาววัดบ่มีเงินชื่ออย่างอื่นให้เราอีกเพียงนั่นเนาะ มันเลิกหล่าเด้อหาสิเลิกเฮียนบ่หำ
หัวเดิกเลย
เออเลิกแล้วบ่นี่นะ
อาจจะเก้าโมง
ยังอาจารย์ไม่ได้มา
โอ้ครูบ่ได้มาได้ยา จะอยู่ห้องไหนลูก
ข่อยยังไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่เด้อ
ปสองมมสอง อืมเฮ็ดอยู่นอกพุ่น
ได้ไปหาพักใต้
อืม
นั่นเลย
ได้
เฮ็ดจังเตี้ยนะ
เห็นจักหน่อยง่อยลิ้นวะ
อืม
เอารถออกรถแล้ว พาไปตู้นี่เอาออกบ่นี่มันจังแฟนนี่ ของไปตู้บ่
ว้าเพิ่นตัดเพิ่นตัดอยู่
ป้าหมุด หายแล้วทางนั้น อืม อืม โอ้ อืม
นั่งเล่นอยู่เบิ่งได้แต่ปูน
เนาะ อ่า
น้องไม่ละ
อยากกินนมอีกเลย เอาเตียงแล้วก็เอาสาดมาเอาหมอนมา นอนสิใส่นอนบาดนี่ ให้เบิ่งแม่ใหญ่มางัดตะปูบาดนี่ มาแม่ใหญ่เนาะ
เลย
อืม นอน โอ้
ลงแล้วบ่เลย
จะมาแต่เช้าผลว่าแม่
แต่เช้าเนี่ยมากินข้าวหืน
กินข้าวอยู่เพื่อนแตวพี่ เออ
นี่วะ นะกินกัน
อืมให้ให้เอื้อแตวนี่
นี่นะบัดอันขึ้นเพิ่นไว้โพดนั่นน่ะ
แสดงดิ จะขึ้นประตูเลย
มันสิงานง่ายตัวน่ะ
อืม
งานไหนเก็บไว้ด้วยเด้อ ทางงานนี่เหรอ
เทปละ
ไปยังไปไป
<laughs> เอ้ยพุ่นไปเลยพุ่นพุ่นก็ได้ดูอืม
ไปลุกทิมมันน่ะทิมบ่เล่น ทิม
อืมจะไปได้หำไปโรงเรียนน่ะ ย่างไปบ่ขี่ถีบ
กี่นาที
ขี่ถีบเจ้าเองบ่ ใช่เพื่อนเจ้า
เล่นลงบ่ลงแม่บ่
ฮะ อยู่ในตู้นี่บ่เจ้านะ โอ้เอาใช่พ่อแม่เราใช่ พ่อแม่เจ้าใช่ปะล่ะ
บอกเพิ่นแม่พ่อแม่เจ้าไปไส
พอไม่ตู้ พ่อแม่เราไปใส่เราอยู่ไม่ตู้อยู่นะ
อยู่นาโคกใจ
เออ แต่ว่ามันอยู่ในตู้พี่ระวังเฮียดนะ
อยู่โรงเรียน
อยู่นะพวก
ตอนแรงเลยก็อ๋ออยู่นา
อยู่นั่นบ่
เออ อืมอืม นั่งได้นี่เนาะตะปู
เอาลูกเราไปไงปานนี้
ตัวอะไรมันบ่มีตะปูนะแต่ว่าเอามาโฮมกันไว้พี่ กองไว้โอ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 ้ โอ้มันน้ำมูพี่กองไว้เป็นนั่น ได้ชื่อเพิ่มอยู่ได้เมนิวกะ
เออสิเกิดสิใช้สิใช้ในเบิ่งเด้อตะปูนี่
อืม ให้เราไปแน่แม่นั่น
อืมโอ้ยยันลงบ่นี่
ไม่ตู้บ่เฮ็ดเวียกก็ยากหรอกตู้โอ้ยคอยกุ้มสีใช้นี่ปะ <laughs> ไม่ตู้ว่าเฮ็ดเวียกดีกว่าเราว่ะ เออเนาะ
แต่ว่าโยมตู้อ่ะ
อยู่ไม่ตู้เด้ออยู่ไม่เฒ่าเด้อวันนี้เด้อ
โยมเฒ่าไป
มีน้ำขาวเด้อ
โยมเฒ่าไปแม่ให้เรียกไป
อืม
ให้ให้เฒ่าพาไปเล่นเด้อ เห็นป่ะ เด้อ
เออ
นี่ก็
เพิ่นว่ามาอยู่ที่ว่า
อืม มาอยู่พี่แล้วบาทนี่ เนาะ
ขึ้นทินล่ะ
อืมขึ้นถิ่นแล้วขึ้นถิ่นในไม่ตู้แล้วบาทนี่ ไอ้ตู้เนาะ กี่ไม่ตู้เครียดแล้วว่าโดนกับบ่รับ ยามแล้วยามแดงมานี่แล้วเขาเดี๋ยวน้ำสิไปอยู่ซ้ายแล้ววะ
เนาะจะสิไปอยู่ไสแล้วเนาะ
บัดนี้นอนตะนอนรับเลยแล้ววะ
ยัง ยังบ่ทันได้เห็นตั้งขึ้น
เดี๋ยวมีแต่ชาวแก่มาไว้จักที
เห็นมีแต่เสาแก่มาเฮ็ดที่ไหน แน่นี่ตัวนี้เห็นยาวเท่านี้
ก็แล้วนะว่าตรงนี้เรายังมีแห้งงัดตะปูนะ
ตัวเลยเมื่อยแล้วอ่ะ
มีแห้งงัดตะปูแห้งแล้วนะ
มาไล่อยู่ดอก
อืม ตะปูก็ต้องได้ซื้อใหม่แล้วนี่
อืม
ตะปูตอกตังซีก็ต้องซื้อตะปูเป็นดอก
ตะปูเป็นดอกคือมีอยู่แบบ
มีบ่
มีหลายป่ะ
มีเอาเอามาเตรียมไว้
อันนี้ก็มาไว้แล้วแล้วก็มันบ่มีพอก็เพิ่ม
อืม มัน บ่พอซื้อใส่ มีตะปูยังได้น้ำเพื่อนเจ้าอันเดือ
บ่ได้เบิ่ง
เอาว่างๆหน่อยจังเบิ่ง เมื่อบ่ได้เบิ่งก็ได้
อยู่เลิก
นั่นแหละเก็บของเก็บเครื่องปกติอีหยังอีหยัง โฮมกันสารพัด นั่นนี่ไม่ตัวมีตู้งัดนี่มาโฮมกันไว้พี่ นะ อืม จะจะอันแล้วบ่เนี่ยเป็น ไม่ตู้แล้วว่าอยากหางัดคอนไม่ได้จะงัดเนาะหาผู้ชายมาหลายก่อนงัดไป
งานมันบ่
งัดไหลลงพูแล้ววะ
เออ นะครับแบบมันหลายคน
แม่น มันจะงัด
สองสามคนน่ะบ่ไปเด้อ
อืม ตัวหาไม่งัด มือพอสร้างว่าเห็ดเวียกพุ่นยังพากันช่วยกัน
ลงเด้อ
หมุดหลายนะครับ
เออแล้วตะปูนี่เด้อ
หมุดหลายแต่อย่าให้ลูกขึ้นแล้วก็มาอันนั่นนะ
มาตายมาอยู่พี่ นี่อยู่บนเออ ไปน้ำปะไป
ไปนะ
นี่ย่านเจ้าเหยียบตะปูนี่ดอกนี่
เดี๋ยวป้าจะเอานี่มาหยวกกันเด้อ
ใจดี
กวบลงกันนะเธอ โอ้มันง่ายไปเลยนะ
น้อยได้ผู้เฒ่าบ่ได้ยั่วได้ ผู้เฒ่า มันโมเมนอมยิ้มหรอกมันเป็นอันบาจิเดะ อะ ทูจ้าก่อน
เฮ็ดได้นะป้ากันเออ
งามงามงาม ทูจ้าเออ
เวลาอยากได้นี่ทูเบิร์ด
อยากไรทูจ้าบดอยากกินก้อนนมนี่มาป้าแก่มา
ให้ไผแก้จ้ะ ให้ไผแก้น่ะ
ทำอะไรต้องห่วนอยู่ ไปเด้อมาไล่เด้อ
โดยสบายดี
โดยยืนห่วน
ยังเครียดอยู่บ่
เครียดอยู่
เครียดบ่
อ่ะมา
มุนหัวมุนอยู่นี่ กดคลิปบ่ลงนี่
ป้าแก้ดูไหม ป้าแก้ไหม
ปะแกะ
โทรศัพท์ผมมีที่ห่อมันแน่นี่
เออ
เจ้ามาลงดังแตกโคตร
ซื้อ ซื้อเอาไหมซื้อเอาไหม
ไม่มีหรอก
ก็ก็สามปีที่แล้วปะติ
อืมตามตามปีที่แล้วพวกข่อยกะ
<laughs>
เอาไปเลย เฮ้ยเหือเว้ยหมาหน่อยเอ้ย
ดีใจว่า
พูดไปนี่ไปนั่งไปนั่งหุ่นไป
เป็นมานั่งอยู่พี่ป่ะนี่
จะตกผุดไปดูไป
แล้วปนังพุ่นปะปนังพุ่นปะ
อืม
ไปเออ
อืม
ไปไปไปนั่งกินอยู่พุ่นเด้อ
ป้าได้เงินกันไปซื้อบาทหน่อยมาให้เตะอีเดินเลย
มันไม่ได้วานดอกนะ
ว่าได้เงินกันซื้อบาทน้อยมาให้เตะอีเดิน
เอาบ่ของบาน
ให้แม่เจ้าหาทรัพย์บ่ได้ก็คืนแท้
เออ
<laughs> ไหวลูกดิ
ทางรถน่ะที่ป้าผู้ใดอ่ะตัวน่ะ
เออ เพิ่นบ่ห้ามดอกป้าก็จะหาทรัพย์รถ กูอันตะคอนตีแล้วก็ตีกันค่ะ
แม่ตามมันกิน
โอ้ยล่มลงหันตะปูน่ะเจ็บมันหูหลังหันพอเฮงเด้อ
เอาอีกแล้วเนาะที่ เบิ่งไอ้เจียบนั่นน่ะไงเขาจะตะปูน่ะ
เก็บไปดีแล้วตะปูนี่
อืม
จะไปว่างเพิ่มกัน
วางงานแต่นี่บ่ได้เมื่อวานเนาะ
ไก่หั่นชอบไข่อยู่เนาะ ประมาณในชิ้นส่วนไม่ได้สร้างปัญหาง่ายๆอะไรมันบ่พอนะคะจังว่ากัน
อืม
เนาะ ไปสั้นบัดนี้ ตู้เรามางัดสิบดเลยนี่ เกือบกับบ่ใส่ ถอดเกือบใส่เลยละเห็ดป้อถอดเกือบงัดตะปูเลย
รอดแล้วล่ะ
อืมไอ้ตู้ ตะกี้หันได้ยินว่าสิเฮ็ดให้ว่าย่านมาตัวบ่
ยันตัวนี่นะบ่เห็นเห็นให้
วันนี้เฮ็ดจังไดจังเชื่อบัดนี้
เชื่อแล้วได้ยินก็จะว่า
ตะกี้ก็เจ้าว่าว่าแนวใด
แต่ว่าสิเฮ็ดเฮือนให้
เออแต่ฮู้
สิถูกแล้วเพราะว่า
เจ้าฮู้ว่าชุมเฮาแก่มาบ่เจ้าจากมานี่ ให้ไปบอกเจ้า
คนในบ้าน
คนในบ้านบอกว่าอะไร
แต่ว่าเบิ่งจะน้อยก็ได้เฮือนใหม่แล้ว
ตะกี้ว่าว่าสิเฮ็ดซื่อๆแต่บ่ได้ทันได้เฮ็ดเนาะ
บ่ได้ไปทันเห็น
เออบัดนี้
ได้ยินแต่หมู่ว่าบ่อึดดอกจะน้อยเจ้าก็ได้อยู่เฮือนใหม่อ้าวไปอยู่ไส
อืม
อ้าวเราสิเฮ็ดให้สิถูกเด้อว่าเราเฮ็ดให้
แล้ววันนี้หันที่บ่มานั่นบ่เชื่อ
เออ
บ่เชื่อแล้ว
เออ
อืม ว่าสิเอาตู้มาให้คืน
แล้วว่าสิเฮ็ดคืนเหมือน
บัดนี้
บ่ได้ใหญ่เออใหญ่น้อยก็บ่ติดอก
ก่อนน่ะอยู่ได้เนาะ
ขอให้มีอยู่
แล้วมาอยู่ในพุ่นมาตกระยา
ขอได้อยู่เนาะ
อืมคุณ
พุ่นมาห้ำหัวระยาดอก
อืม
อืม
บ่ว่าอยากได้ใหญ่ดอก
อืม
ชำใดชำหนึ่งก็พอ
โอ้ยสองเท่าหนึง
เอาเตียงอันเดียวกันนอนกอดกันเนาะเป็นยังจะอุ่น
จังอุ่น
<laughs> เนาะเตียงอันเดียวพ่อเนาะ
ถ้าเตียง ถ้าเตียงใหญ่บัดสิได้นอนห่างกันบัดสิบ่นั่นแน่เนาะ
ได้นอนห่างสิบ่ได้กอดกัน
เออ
เตียง อันเดียววันหนึ่งเทื่อตกแม่
กอดกันไว้เขาว่าอยู่ให้กอดกันไว้
เออมันจังอุ่นเด้ หักแพงกันตลอดได้เตียงกันเดียว
จะได้ก็เข้าหน้าหนาวได้เดือนสิบสองเข้ามานี่รัวล้มต้องมาได้เลย
เออ
อ่ะ
กัดกัดพัววัดพัวตกในให้ได้นะฉัน
บ่ต้องทำการนั่นละ
เอาลงเทื่อเมียมันตก
โอ
อ่าที่ผ่านมาที่บ่มาน่ะบ่เชื่อล่ะบัดนี้
้ย แมน
คนในบ้านไปหน้าน่ะว่าว่าชุมเฮาแก้เครื่องมาแล้วเข้ามาบัดนี้มาตั้งแต่หกโมงพู้น
บักเขาเลยเข้ามาเลยบ้านนี้
อืมเนาะ
เออ
อ่าสั่นบัดนี้ ไปตู้เรากันนั่นเนาะ ไปโอเคเฮ้ยพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็จะได้ขอพักก่อนเนาะ
เออ
เดี๋ยวพักผ่อนสักหน่อยเฮาก็จะได้เมื่อแก้เครื่องมาต่ออีกเนาะโดย
แมน
อ่ะไปไปสบายดีเด้อเนาะสบายดีเด้อตู้เด้
โนสบายดีเด
อ
สบายดี
โดย
้อเนอะ
อยู่ดีไม่แห้ง
โอ้ย